บอกน้ำปลา
สวยไหม
สวย
ข้าวสวยไหม คนหรือข้าวสวย
ข้าว
เอาผู้สาวมาแต่ใส่นั่นบัน เอา
หยุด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 มีเรื่อง
เอา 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 มารีวิวข้าวดอ นั่นไข่แมงมา
อี
ไข่แมงม้า
เพราะว่ามันมี
เหมือนตั๊กแตน คล้ายๆกับตั๊กแตน
แต่มันมาดูดข้าวเฉยๆใช่ไหม
มันไม่ดูด มันไม่กิน ร่วงเขา พ่อเฮ็ดข้าวเหมาหรือยัง โอ้ ข้าวลู่ลมเห็นไหม
เพราะว่าเขานอนตอนนั้นมันขึ้นมาจากเขาอันนั้นมันบ่
ฮะ
อันนี้มันขึ้นมาจาก
อันนี้คือข้าวดอ ถัดมาข้างหนทางคืออะไรเนี่ย ข้าวใหญ่ อันนี้ข้าวใหญ่
ข้าวใหญ่
อันนี้ข้าวให้ไก่นะเนี่ย อันนี้ข้าวช่างเจ
อันนี้ข้าวข้าวช่าง
อันนี้ข้าวช่างเจเอาไว้ให้ไก่ เฮ็ดหน้าเหมือนทงเอาไว้ถ้าเลี้ยงไก่อย่างเดียว
ใช่แต่ข้าวนี้ไว้กิน
เออ แต่ข้าวทางนี้เอาไว้กิน ข้าวเหนียวสันปะตองเด้อจ้า
แต่ข้าวนี้ไว้ให้ไก่กิน
เออ ข้างนี้ไว้ให้ไก่ บอกข้าเจ้า ข้างนี้เอาไว้ให้ไก่
แต่
นี่
อันนี้ไว้ให้ไก่
ประมาณสี่ไร่ใช่ไหม
มีสี่ไร่
แม่นแล้ว ข้าวสี่ไร่นะคะ เลี้ยง
เลี้ยงไก่กินค่ะ
เลี้ยงไก่นะคะ เลี้ยงไก่เหมือนข้าวเป็นถุงนะคะสี่ไร่นี่บ่พอนะ
เป็นถุงเป็นถุง
ต้องไปยืมเขามาอีกงั้นบ่
ใช่แต่ข้าวนี้เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียว
แต่ข้าวนี้เป็นข้าวกิน ข้าวเหนียว
เป็นให้
พูนประมาณกี่ให้ ประมาณสี่ให้เหมือนกัน
<laughs> เป็นวานสีให้
อันนี้นา นาลุงโอนะเนี่ย นาใหญ่โอนะเนี่ย นาไอแฟง เขางามบ่นะ
อันนี้ข้าวไก่ที่แบบ
อันนี้ข้าวใหญ่จอยนะเนี่ย ไม่ใช่ข้าวไอเจแล้ว
ใช่อันนี้ข้าวใหญ่ก่อนเอาไว้กินเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวใหญ่จอยก็งามเหมือนกันพูน
แต่มันไม่มีบานเลย
ประชากรกำลังรอเกี่ยวหญ้าเยอะแยะมาก
ไปทางนู้น
ไปทางโน้น
ข้างหลังจังเลยว่า
โบ
อืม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 
พุ่น ไปไป ไปค้นหญ้า
บายจ้า
พุ่นเห็นบ่แมรี่น้องวัวออกมาแล้วเต็มเลย
อาชีนะ